สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่สามสิบหกสังหารทิ้งไม่ละเว้น มือของกังเขนเข้มแข็งทรหดกว่าคนอื่นเพราะต้องคอยรั้งสายธนูอยู่ตลอด ดังนั้นผิวหนังจึงด้านอยู่มาก วันนั้นที่พบกับฝูงหมาป่าเกล็ดดำเดินหน้าสังหารมาหนึ่งวันหนึ่งคืนมือของเขาก็ยังไม่สั่นสะท้านเหมือนตอนนี้นึกภาพออกเลยว่าตอนที่สวีชิงยังไม่กลับมาอีกฝ่ายเผชิญหน้ากับศึกรุนแรงเพียงใด ยิ่งไปกว่านั้นคงพบกับคนที่ไม่สามารถต่อกรได้ขณะที่นิ้วมือเป็นเช่นนี้ร่างกายถึงได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วย ส่วนอาการหมดแรงของเขี้ยวหงที่อ่อนแอก็ยิ่งแสดงให้เห็นว่านางทุ่มไปหมดแล้วสุดกำลัง เมื่อรวมกับตอนที่ตนเองเข้ามาในฐานที่มั่นปฏิกิริยาของคนอื่นไปจนถึงใบหน้าที่ไม่คุ้นเคยเหล่านั้นทั้งยังมีสายตาเย็นชาจากคนของหัวหน้าฐานจำนวนมากรวมไปถึงเจ้าหนวดปรกรากไซนั่นด้วย ทั้งหมดนี้ทำให้สวีชิงเข้าใจได้ทันทีว่าศัตรูคือใคร แต่ยิ่งเป็นเช่นนี้ความกังวลในใจเขาก็ยิ่งรุนแรงขึ้นและด้วยการสอบถามของเขากังเขนกับเขี้ยวหงก็บอกสาเหตุออกมาเสียงต่ำสมัยก่อนหัวหน้าเลยไม่ใช่คนเก็บกวาดแต่เป็นประชาชนปกติที่อยู่ในเมืองที่ห่างไกลจากที่นี่แห่งหนึ่ง เคยรับตำแหน่งองครักษ์ในเมืองที่เขาอยู่เพราะคุณสมบัติของตัวเขาวิชาฝึกบำเพ็ญเขาก็ได้รับมาในตอนนั้นซ้ำยังเป็นที่ชมชอบของเจ้าเมืองและยังมีคู่มั่นที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กอีกคนหนึ่งด้วย ทั้งหมดล้วนสวยงามแต่ทั้งหมดนี้ก็เปลี่ยนไปด้วยขบวนรถที่เข้ามาขบวนหนึ่ง ส่วนเกิดอะไรขึ้นนั้นกังเขนกับเขี้ยวหงไม่ทราบพวกเขาเพียงแค่ได้ยินจากหัวหน้าเหลยตอนมาแล้วพึมพำออกมาเมื่อหลายปีก่อนครั้งหนึ่งว่าทั้งหมดมันสูญสิ้นไปแล้ว คู่มั่นของเขาก็ตายไปแล้วส่วนพลังบำเพ็ญของตนเองก็ถูกทำลายหลังจากการแก้แค้นเสร็จสิ้นรอดออกมาได้ก็ปางตายหลบลี้ออกจากเมืองเริ่มฝึกบำเพ็ญใหม่อย่างยากลำบากจนมากลายเป็นคนเก็บกวาด หลายสิบปีผ่านไปก็กลายมาเป็นชายชราไม้ใกล้ฝั่งคนหนึ่ง หัวหน้าเหลยที่เดิมทีคิดจะหลบลี้ออกไปปล่อยวางทั้งหมดแล้วจนกระทั่ง เขาที่อยู่ในฐานที่มั่นมองเห็นขบวนรถที่อยู่ด้านนอกมองคนที่อยู่ในขบวนรถ คนที่ทำลายทุกสิ่งของเขาคนที่เขาคิดว่าถูกตนเองสังหารจนตายไปแล้วอีกฝ่ายกลับยังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบัน แต่หัวหน้าเหลยก็เลือกที่จะไม่ล้างแค้นราวกับกลัวว่าจะทำให้คนรอบข้างลำบาก ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะหลบหนีไปอย่างขมขื่นรีบร้อนไปยังเมืองคลื่นสน แต่เขาไม่รู้ว่าศัตรูรู้ที่อยู่ของเขาแล้ว ดังนั้นหลายวันนี้จึงหัวหน้าฐานจัดคนเข้าไปจับตัวหัวหน้าเหลยจากเมืองคลื่นสนแล้วส่งไปให้กับคนที่เขาร่วมมือด้วยซึ่งก็คือศัตรูของหัวหน้าเหลยในครั้งนั้นในฐานะของกำนัน หัวหน้าฐานทางนั้นมีคนที่ข้าเคยช่วยชีวิตไว้หลังจากที่ข้ากับเขี้ยวหงกลับมาเมื่อสองวันก่อนเขาก็แอบมาบอกข้าพวกข้าถึงได้รู้เรื่องแล้วรีบตรงไปช่วยทันทีทว่าก็ล้มเหลวแต่ทางหัวหน้าฐานข้าก็เจอกับศัตรูของหัวหน้าเหลยหลักฐานของเขาก็เคยเสียหายมาและฝึกบำเพ็ญขึ้นใหม่เช่นเดียวกับหัวหน้าเหลยแม้จะสูงกว่าหัวหน้าเหลยแต่ก็ไม่ได้สูงกว่าเท่าไหร่นักกางเขนกัดฟันเอ่ย พวกข้าเองก็เข้าไปสืบในขบวนรถนี้เบื้องหลังของพวกเขามีองค์กรลึกลับอยู่ชื่อว่านกเขาราตรีองค์กรนี้ใหญ่มากแบ่งขบวนรถออกไปนับไม่ถ้วนเดินทางไปตามฐานที่มั่นคนเก็บกวาดกับเมืองเล็กๆทั่วทวีปปักษาสวรรค์ทักษิณทำข้อตกลงกับหัวหน้าฐานกับเจ้าเมืองซื้อตัวผู้คนไปทำเป็นคนเลี้ยงของวิเศษเขี้ยวหงเอ่ยเสียงต่ำหัวหน้าฐานขบวนรถสวีชิงหายใจหอบทีจิตสังหารในดวงตารุนแรงขึ้นถึงขีดสุด เขาคิดว่าในร่างกายเหมือนมีเปลวไฟร้อนแรงกำลังแผดเผาอย่างบ้าคลั่งจนดวงตาปรากฏเส้นเลือดและยังโกรธแค้นเหลือคณาหันหน้าเดินออกไปทางประตูใหญ่ กางเขนกับเขี้ยวหงด้านหลังเขาก็ร้อนรนเขี้ยวหงจึงรีบร้อนเอ่ยขึ้นมา เด็กน้อยเรื่องนี้พวกข้าต้องวางแผนกันระยะยาวจำเป็นต้องร่วมมือกับคนเก็บกวาดคนอื่นเรื่องนี้ข้องเกี่ยวไปถึงการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในหลายปีนี้พวกข้า ไม่จำเป็นพริบตาที่สวีชิงส่งเสียงออกมาเขาก็ยกมือขวาขึ้นคว้ากระบี่ยาวที่หลังฟาดออกไปอย่างรุนแรง กระบี่ยาวกลายเป็นแสงเย็นวาบสายหนึ่งราวกับสายรุ้งยาวพุ่งทะยานออกไปยังประตูใหญ่พริบตาที่มันพุ่งหายไปพลังมหาศาลที่แฝงอยู่ด้านในระเบิดออกอย่างรุนแรง ประตูเรือนแตกกระจายเป็นเสียงเผยให้เห็นองครักษ์ของหัวหน้าฐานที่กำลังแอบฟังอยู่ด้านหลังประตู ในมือคนผู้นี้ถือกริชไว้ดวงตาเบิกโพลงหน้าอกถูกกระบี่ยาวแทงทะลุล้มลงไปบนพื้นพ่นเลือดสดออกมาด้วยสีหน้าหวาดผวา และกระบี่ยาวเล่มนั้นก็มีพลังแฝงอยู่มหาศาลหลังแทงทะลุร่างองครักษ์คนนี้ก็พุ่งตรงต่อไปยังซอยที่ห่างออกไปแทงเข้าไปที่ต้นขาของหนวดปรกรากไซที่ส่งเสียงกรีดร้องตอกแทงลึกลงไปบนพื้นราวสายอัศนี อาการบาดเจ็บล้มตายของทั้งสองคนทำให้ด้านนอกที่เงียบงันลงไปชั่วคราวระเบิดเสียงหวีดหวิวกับคำรามต่ำออกมาทันทีองครักษ์จวนหัวหน้าฐานเจ็ดแปดคนที่ตระเวนอยู่รอบๆก็ทยอยเข้ามา ขณะกางเขนกับเขี้ยวของหน้าเปลี่ยนสีสวีชิงก็พุ่งทะยานออกไปฉับพลันราวสายฟ้าฟาด พริบตาที่เดินออกไปนอกประตูมือขวาของเขาก็คว้ากริชขององครักษ์ที่ตายไปเพียงก้าวเดียวก็มาถึงด้านหน้าคนคนหนึ่ง พริบตาที่เดินเฉียดตัวเขาก็ยกกริชขึ้นมาฟันไปที่ลำคอของเขาโดยไม่แม้แต่จะมองเลือดสดสีแดงสาดกระจายกระเซ็นซ่านแต่ก็ยังแดงไม่เท่ากับตาทั้งสองของสวีชิง ในดวงตาสีเลือดของเขาราวกับหัวหน้าเลยกำลังมองศัตรูของเขาในอดีตด้วยตาของตนเองแต่กลับต้องระงับคลื่นผันผวนในใจที่ขมขื่นและเศร้าโศกเอาไว้ปรากฏตัวขึ้นในฐานที่มั่น สิ่งนี้ก็ยิ่งทำให้จิตสังหารของสวีชิงแข็งแกร่งขึ้นหันหลังซัดหมัดเข้าไปที่หน้าอกขององครักษ์ที่คิดจะกระโจนเข้ามาจัดการเขาทางด้านหลังอย่างรุนแรง เสียงตูมดังขึ้นคนผู้นี้เลือดหลั่งทะลักจากทวารทั้งเจ็ดอวัยวะภายในทั้งหมดเสียหายทันทีร่างกายหมุนคว้างราวกับว่าสายป่านขาดร่วงลงมากระแทกพื้น ขณะเดียวกันยังมีอีกสามคนที่พุ่งเข้ามาด้วยจิตสังหาร สามคนนี้มีขั้นห้าสองคนขั้นหกหนึ่งคนแต่พริบตาที่พวกเขาเข้ามาใกล้มือขวาสวีชิงพัดโบกเหล็กแหลมสีดำก็พุ่งออกไปในพริบตาแทงทะลุกะโหลกของคนหนึ่ง ช่วงทิ้งตัวเป็นแมวกริชในมือเปล่งแสงเย็นเยียบปรากฏที่ด้านหน้าของขั้นหกคนนั้นฟันอย่างรุนแรงไปที่คอของเขา เสียงเคร้งดังขึ้นขั้นหกคนนี้ปฏิกิริยารวดเร็วไม่ทันไรก็สร้างเกราะมายาพลังวิญญาณขึ้นสกัดกริชของสวีชิงแต่กลับต้านทานพลังของเขาไม่อยู่ สวีชิงดันคนผู้นี้ให้ถอยห่างออกไปต่อเนื่องอย่างรุนแรงด้วยตาแดงเถือกจนกระแทกกับกำแพงออกแรงกดเอาไว้ท่ามกลางเสียงครึงครัน ขณะที่องครักษ์ขั้นหกคนนี้กำลังตกตะลึงกริชก็ตัดผ่านเกราะพลังวิญญาณแทงทะลุลำคอในพริบตาด้วยพลังมหาศาลกำแพงด้านหลังของศพขั้นหกคนนี้พังทลายดังโครม สวีชิงที่ยืนอยู่ทางนั้นหันหน้ากลับมาจิตสังหารในดวงตาเหมือนกลายเป็นของจริงขึ้น จนทำให้องครักษ์ของหัวหน้าฐานสี่ห้าคนที่เหลือรอบๆสั่นสถานม่านตาหดเล็กลงต่อให้พลังบำเพ็ญของพวกจะเป็นขั้นหกก็ยังสั่นสถานทยอยถอยหนี กระทั่งเสียงกรีดร้องของหนวดปรกรากไซยังหยุดลงทันทีสีหน้าซีดขาวและร้อนรนขึ้นมาอย่างควบคุมไม่อยู่ แต่การสังหารก็ยังไม่จบสิ้น ร่างกายสวีชิงพุ่งออกไปฉับพลันตอนที่สมองขององครักษ์สี่ห้าคนนั้นอื้ออึงคิดจะเพิ่มความเร็วเพื่อถอยหนีแต่ก็สายไปเสียแล้ว ความเร็วของสวีชิงมากเกินไปหลังจากที่เข้าใกล้ในพริบตานั้นฝ่ามือซ้ายของเขาก็ตกลงไปบนหัวขององครักษ์คนหนึ่งหลังจากเสียงปังดังขึ้นร่างเขาก็ไปปรากฏตัวข้างอีกคนหนึ่งราวผู้ทีหน้ามหัศจรรย์ระหว่างที่วาดกริชในมือเขาก็ไหววูบอีกครั้งไปด้านหน้าของคนที่สาม คนผู้นี้สั่นเทาจนคำรามออกมาอย่างสิ้นหวังอ้าแขนจะกอดตัวสวีชิงเหมือนที่จะตายไปด้วยกัน แต่สิ่งที่รอเขาอยู่คือหน้าผากของสวีชิงที่อัดกระแทกมาอย่างจัง เสียงคำรามหยุดลงฉับพลันหน้าผากองครักษ์คนนั้นยุบลงเป็นรูขณะที่ลมหายใจขาดห้วงร่างของสวีชิงก็ฉากถอยกระแทกเข้าไปที่ตัวของอีกคนกริชในมือแทงไปด้านหลังไม่ยั้งหนึ่งทีสองทีสามที จนกระทั่งคนผู้นี้กระแทกไปบนกำแพงถึงได้เงยหน้าขึ้น เสียงปึงปังดังออกมาองครักษ์ทั้งหมดในนี้ต่างล้มตายกันจนหมดศพไม่สวยเลยสักคน สังหารต่อเนื่องไปหลายคนเลือดสดสาดกระเซ็นลงพื้นรอยเลือดบนพื้นก็ถูกสะท้อนออกมาอย่างน่าสยดสยองภายใต้แสงตะวันช่วงบ่ายที่สาดส่องลงมา และเมื่อสาดมาบนตัวสวีชิงก็ทำให้จิตกระหายเลือดทั่วร่างของเขาแผ่ซ่านประกอบกับเลือดลมทั้งตัวเขาดูแล้วเหมือนยักย้ายมารก็มีปาน และเพราะการสังหารที่นี่ทำให้คนเก็บกวาดไม่น้อยที่พักอยู่ใกล้ๆเดินออกมาทันทีมองมาทางนี้แล้วต่างสูดลมหายใจ เด็กน้อยนี่ เขาทำไมเขาถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ คนที่ตายล้วนเป็นคนของหัวหน้าฐานเขาจะตั้งตนเป็นปฏิปักษ์กับหัวหน้าฐาน กางเขนกับเขี้ยวหงก็ประคองตัวเดินออกมามองศพที่กองอยู่เต็มพื้นมองร่างของสวีชิงใต้แสงตะวันและเลือดสดที่นองพื้น สวีชิงเดินตรงไปยังหนวดปรกรากไซที่ร่างสั่นเทาท่ามกลางเสียงฮือฮาระหว่างทางเขาก็เก็บกริชกับเหล็กแหลมกลับมาเดินไปอยู่เบื้องหน้าหนวดปรกรากไซ หนวดปรกรากไซสั่นระริกเหงื่อเย็นไหลออกมาไม่หยุดราวกับความเจ็บปวดของร่างกายเวลานี้ไม่สามารถเอาชนะความพรั่นพรึงในจิตใจได้คิดจะดิ้นรนเอาชีวิตแต่กระบี่ยาวที่ปักต้นขาเขาเอาไว้ทำให้เขาขยับตัวไม่ได้แม้แต่น้อยทำได้เพียงส่งเสียงแหลมพร้อมสายตาสิ้นหวัง เด็กน้อยเจ้าคิดจะ สวีชิงคว้ากระบี่ยาวบนต้นขาเขาตวัดขึ้นด้านบนอย่างรุนแรง กระบี่คมกริบตัดต้นขาของหนวดปรกรากไซขึ้นไปผ่าท้องและคางของเขาเพลือสดหลั่งทะลักหนวดปรกรากไซที่ถูกผ่าท้องทั้งเป็นร่างกายชักกระตุกอย่างรุนแรงลมหายใจขาดห้วงถึงแก่ความตาย เสร็จสิ้นเรื่องนี้สีหน้าสวีชิงไร้อารมณ์มีเพียงจิตสังหารที่ยังคุกรุ่นเดินตรงไปด้านหน้าทีละก้าวท่ามกลางแสงสีเลือดของแสงตะวันที่สะท้อนบนพื้น คนเก็บกวาดทั้งหมดที่เห็นต่างจิตใจสั่นสะเทือนเมื่อเห็นสวีชิงเดินเข้ามาก็ถอยหลังเบี่ยงออกทันที พวกเขาเคยเห็นความโหดเหี้ยมแต่ส่วนใหญ่ก็ล้วนมาจากผู้ใหญ่ยิ่งไปกว่านั้นยังเป็นพวกไม่กลัวตายอีกด้วยแต่เด็กหนุ่มที่อายุราว สิบสี่สิบห้า ปีอย่างสวีชิงสามารถสังหารอย่างเรียบนิ่งได้และยังดูเหมือนจะไม่จบแค่นี้ถือว่าพบเห็นได้ยาก ทางที่เขาจะไปคือจวนหัวหน้าฐาน ด้วยเห็นทิศทางที่สวีชิงตรงไปเสียงหายใจหอบหนักก็เปลี่ยนเป็นครำครันในจิตใจทันทีทำให้คนเก็บกวาดทั้งหมดเดินตามหลังไปด้านหลังพร้อมกันอย่างมิได้นัดหมาย มองดูไกลๆเหมือนสวีชิงเดินอยู่ด้านหน้าสุดคนเดียวพุ่งทะยานเข้าไปทางจวนหัวหน้าฐานอย่างรวดเร็ว ส่วนด้านหลังเขานั้นก็มีคนเก็บกวาดอีกมากมายรีบร้อนตามมากระทั่งยังมีคนเก็บกวาดอีกมากมายที่ได้ยินเรื่องนี้แล้วมารวมตัวกัน นอกเหนือจากนี้จวนหัวหน้าฐานก็ยังมีองครักษ์รวมถึงพวกคนแปลกหน้าในขบวนรถตรงเข้ามาหาสวีชิงเช่นกัน ในนี้มีผู้แข็งแกร่งอยู่ด้วยคิดจะสังหารเขาให้ตาย และจวนหัวหน้าฐานเวลานี้หัวหน้าฐานกำลังดื่มชาอยู่กับชายชราที่มีใบหน้าแข็งกร้าวจองหองในชุดคลุมผ้าแพรปักดิ้นคนหนึ่งเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้ม ท่านซุนไม่ต้องกังวลไปเรื่องนี้จะจบลงในหนึ่งชั่วก้านธูปไม่ว่าพวกคนเก็บกวาดจะทำอย่างไรก็ไม่ใช่คู่มือของผู้ฝึกตนสำนักเราเด็กน้อยคนนี้เดิมทีข้าก็คิดจะชุบเลี้ยงเสียหน่อยถ้าใช้งานได้ดีก็จะแนะนำให้กับสำนักแต่หากสายตาไม่กว้างไกลเช่นนี้สังหารทิ้งเสียก็จบ ถ้าได้เป็นเป็นมาจะดีกว่าชายชราชุดผ้าแพรปักดิ้นยกจอกชาขึ้นจิบเอ่ยขึ้นมาเสียงเรียบหลังจากที่วางจอกลง
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก